อยากให้อาจารย์เนี่ยช่วยพูดก่อนที่จะไปเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวค่ะ ความสัมพันธ์ของชีวิตคู่ที่ยังดีอยู่ หรือ ลดถอยลงหรือว่าค่อนที่จะแบบว่าหย่าร้างแล้วอะค่ะ เพราะว่าเพื่อนหลายคนเนี่ยก็เลิกกันแล้วก็หย่าร้างกัน แล้วก็ไม่น่าเชื่อว่าแบบว่าเป็นครอบครัวที่อยู่ติดกันเป็นแฮมเบอร์เกอร์เป็นอยู่กับลูกตลอดเวลาแต่ วันหนึ่งพอขึ้นม.แล้วแบบ เลิกกันคือเราแบบช็อกมาก เราไม่เชื่อว่าไปถึงจุดนั้นได้ยังไงอะไรเงี้ยค่ะ
คือผมก็ใจว่ามันมีสิ่งหนึ่งซึ่งไม่แน่ใจว่าผมจะพูดแล้วจะตรงกับความรู้สึกของท่านยังไงหรือเปล่านะครับผมเข้าใจว่ามันมีสิ่งหนึ่งในความหมายของผมนะครับเราเริ่มต้นการที่จะมีคู่ชีวิต ที่มีจุด ผิดพลาดในความหมายของผมนะความผิดพลาดก็คือมีความหมายที่เราแสวงหาคู่ชีวิต ซึ่งมันมีลักษณะคล้ายๆเหมือนกับเราแสวงหาเครื่องมือเครื่องใช้ในชีวิตเนี่ย คือมีคนคนหนึ่งมาเป็นของใช้อะ ทีนี้คำว่าของใช้ก็คือหมายความเขามาสนองตอบความอยากความต้องการของเรา นะครับและความรู้สึกว่ามันเป็นของใช้เนี่ยมันเป็นธรรมชาติของการมีของใช้ถ้ามันใช้ไม่ได้ผลหรือใช้ไม่ได้ตามเราก็ทิ้ง นึกถึงภาพเรามีโทรศัพท์เครื่องหนึ่งแล้วเรามาใช้เพื่อการสื่อสารทำเล่นไลน์ส่งเฟซบุ๊กแล้วมันสุดท้ายมันทำหน้าที่ไม่ดีก็ซื้อใหม่ ไม่แต่กรณีโทรศัพท์มันไม่โอดโอย นะครับมันไม่โอดโอยเพราะว่าเรามีตังค์ซื้อยี่ห้อใหม่ แต่ผมก็ใจว่าสิ่งที่มันเป็นความหมายที่สำคัญในการเริ่มต้นคู่ชีวิตไม่ใช่การมองคู่ชีวิตในฐานะที่เป็นอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้ แต่ต้องมองในความหมายที่มากไปกว่านั้น มากไปกว่านั้นก็คือหมายความว่าจริงๆแล้วเนี่ยครับเขาคืออะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งมันยิ่งกว่าไม่ใช่ของใช้ ผมจึงบอกว่าจริงๆในชีวิตมันต้องเริ่มต้นจากจิตที่ปรารถนาให้ถูกซะก่อน ปกติทั่วไปคนจะมีจิตปรารถนาอยากจะพบคู่ชีวิตที่ดี อยากมีคู่ชีวิตที่ดี ความอยากมีคู่ชีวิตที่ดีเราจึงสอดส่องสายตาหาใครสักคนหนึ่ง ที่เรารู้สึกว่าดีสนองตอบความต้องการของเราได้ แล้วเราก็มีชีวิตคู่แต่พอไปสักพักหนึ่งเราจะรู้ว่าเขารู้สึกไม่เหมือนกับที่เราปรารถนาเลยเขามีความดีก็จริงแต่ก็ไม่มากพอตอนที่มองไกลๆไม่เห็นแต่พอมาอยู่ใกล้เห็นแต่ไปหมดเลยว่ามันไม่ดีพอและความรู้สึกแบบนี้มันจะนำมาซึ่งความผิดหวัง ผมจึงบอกว่าถ้าเป็นไปได้ต้องตั้งจิตใหม่ ว่าเราไม่ได้มีจิตปรารถนาที่จะมีคู่ชีวิตที่ดี แต่เรามีจิตปรารถนาจะเป็นคู่ชีวิตที่ดี ความปรารถนาที่จะเป็นคู่ชีวิตที่ดีคือเรานี่แหละจะใช้การมีชีวิตคู่เพื่อบ่มเพาะให้เราได้เป็นคู่ชีวิตที่ดี เพราะฉะนั้นความหมายแบบนี้ในสายตาคนทั่วไปอาจจะบอกว่าผมเนี่ยเชยแต่ผมบอกว่าผมชอบคุยกับคนหนุ่มสาว แล้วเวลาเขาเผลอถามอะไรกับผมเขาจะตกหลุมผมทันทีนะครับ <laughs> เช่นพูดไปมาเขาบอกผมอยากมีชีวิตคู่แบบอาจารย์จังเลยผมบอกง่ายมากง่ายมากๆง่ายมากๆเลย นะครับถ้าคุณอยากจะมีชีวิตคู่แบบผมเนี่ยเริ่มต้นที่ตัวคุณ นั่นคือคุณจะต้องเปลี่ยนความรู้สึกที่เคยรู้สึกอยากจะมีคู่ชีวิตที่ดีกลายมาเป็นความรู้สึกที่อยากเป็นคู่ชีวิตที่ดี จุดเริ่มต้นไม่ได้อยู่ที่เขาแต่อยู่ที่เรา เราต้องการจะเป็นคู่ชีวิตที่ดี ความต้องการจะเป็นคู่ชีวิตที่ดีทุกสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยถ้ามันไม่เป็นไปอย่างนั้นมันจึงอยู่ที่เรา ไม่ใช่อยู่ที่เขานั่นแสดงว่าเรายังเป็นคู่ชีวิตที่ไม่ดีพอและความรู้สึกแบบนี้ทุกครั้งที่เกิดความหมายแบบที่ว่านี้เราจะไม่ตำหนิตีโทษคนอื่นแต่เราจะกลับมองย้อนกลับมาสู่ตัวเราเองว่าเราขาดอะไรไปบ้างเราพร่องอะไรไปบ้างและความรู้สึกแบบนี้เมื่ออยู่ไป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 เราก็จะยิ่งเพิ่มพูน ความหมายที่มันเป็นความหมายของเรานะครับเพราะฉะนั้นในความหมายแบบนี้มันเป็นความหมายที่ผมเข้าใจว่าในปัจจุบันนะครับในปัจจุบันมันมีสภาวะของทุกคนต่างแสวงหาที่จะมีคู่ชีวิตนะครับในความหมายที่เขาเป็นคนดี มันเหมือนกับเวลาเราพูดถึงความรักว่าเราปรารถนาคนที่จะมารักเรา ผมก็จะจริงๆหน้าที่ของเราคือเราจะต้องเป็นคนรักที่ดีของเขา เราต้องมีความรัก มีความรักมีความรักเราไม่สามารถจะบอกได้ว่าเขามีหรือไม่มีแต่เราต้องบอกให้ได้ว่าเรามีความรักเขามากพอแล้วหรือยังถ้าวันหนึ่งเกิดมีปัญหาใดๆขึ้นมาแล้วรู้สึกว่ามันแย่มากเลยเกิดความรู้สึกตำหนิเขาเนี่ยให้จำไว้เถอะครับว่าความรู้สึกตำหนิเขานั้นแสดงว่าเรายังมีความรักที่ไม่มากพอ ถ้าเรามีความรักที่มากพอเราจะข้ามพ้นความรู้สึกตำหนินั้นไปได้ทีนี้ประเด็นเหล่านี้เป็นประเด็นที่ละเอียดอ่อนและผมเข้าใจว่ามันเป็นประเด็นที่ต้องกลับมาสู่ความหมายของเราแต่ละคนที่จะต้องทำความรู้สึกนี้ทีนี้ความรู้สึกนี้มันทำยาก เพราะเราไม่มีฐาน ไม่มีพื้นที่ที่จะทำให้เกิดความรู้สึกนี้ผมจึงบอกว่าความรู้สึกเนี่ยเวลาผมพูดกับ คนบางคนที่บอกว่า ถ้าอยากมีแบบผมรู้สึกเหมือนผมสิ เขาก็ถามต่อแล้วรู้สึกยังไง ผมบอกผมรู้สึกโดยที่ไม่มีความคิดอื่นมาแทรกแซงเลยผมเกิดมาชาตินี้เพื่อจะรับใช้ภรรยาผม <laughs> เป็นความรู้สึกที่ไม่มีอะไรมาแทรกแซงเลยและด้วยความสัตย์จริงนะครับด้วยความสัตย์จริงผมเป็นคนโบราณยุคไอ้ 0.4 นี่นะครับ <laughs> คือมีความเชื่อมีความรู้สึกแบบนี้จริงๆไม่ใช่แกล้งพูดนะครับ ไม่ใช่แกล้งพูดมีความรู้สึกอย่างนี้จริงๆผมจึงตั้งจิตปรารถนาเลยว่าผมจะต้องไม่ปล่อยให้ความรู้สึกตำหนิติโทษภรรยาเกิดขึ้นในใจผมเมื่อใดมันผุดปรากฏขึ้นผมจะรู้ทันทีว่านั่นเป็นความผิดของผม และความรู้สึกว่าเป็นความผิดมันทำให้เรารีบสลายรีบทำความหมายนั้นให้มันกลายมาเป็นเรื่องที่ไม่ใช่เป็นความรู้สึกตำหนิตีโทษแต่ที่พูดตรงนี้กำลังพูดถึงเงื่อนไขภายในใจของเรานะครับเงื่อนไขภายในใจของเราเนี่ยมันเป็นเรื่องที่สำคัญมากเราไปสร้างเงื่อนไขอะไรไว้ในใจเราทีนี้ประเด็นที่เรากำลังพูดถึงเรื่องการใช้ชีวิตคู่การอยู่กันเนี่ยครับเงื่อนไขในใจก็ต้องสำคัญในภาษาของผมเลยนะครับมีความจำเป็นและสำคัญผมรู้เรื่องนี้โดยทฤษฎีมาตั้งนานแล้วเพราะฉะนั้นนับตั้งแต่วันที่ผมปรงใจว่าจะต้องมีชีวิตคู่ผมยังต้องวางกฎเกณฑ์กับชีวิตผมเลยว่าผมต้องทำอะไรบ้างเนี่ยนะครับในเชิงสร้างเงื่อนไขภายในใจ เงื่อนไขที่บอกว่าจะไม่ให้ความรู้สึกตำหนิตีโทษภรรยาเกิดขึ้นในใจนี้ผมกำหนดไว้โดยทฤษฎีตั้งแต่เริ่มต้นเลยครับเพราะรู้ว่าถ้าเกิดความรู้สึกตำหนิตีโทษได้ความรู้สึกอื่นที่เลวร้ายก็จะตามมาเป็นพรวน เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งต้องทำให้ได้เพราะถ้าใครสักคนหนึ่งที่นั่งอยู่ที่นี้นะครับมีเพื่อนฝูงมาปรึกษาว่าเธอมีครอบครัวมีลูกแล้วเธอมีประเด็นอะไรบ้างช่วยสื่อสารเรื่องนี้ไปหาเขาเลยนะครับว่าสิ่งหนึ่งที่จำเป็นและสำคัญการมีชีวิตคู่คือโอกาสของการเรียนรู้ที่ประเสริฐที่สุดและการเรียนรู้ที่ประเสริฐที่สุดนั้นเราจะต้องมีเงื่อนไขในการเรียนรู้การมีชีวิตคู่การเรียนรู้ชีวิตที่ประเสริฐที่สุด เพราะเราได้เรียนรู้จากจิตอีกดวงหนึ่งที่เขาจะมาเป็นผู้กำกับจิตของเราให้เกิดการเรียนรู้ที่ดีได้และความหมายเช่นที่ว่านี้นะครับเป็นความหมายที่ผมคิดว่ามันต้องทำให้เกิดความรู้สึกว่าเราเกิดมาเพื่อจะเป็นผู้ให้เขาเราเกิดมาเพื่อจะเป็นผู้ทำกิจของเราส่วนเขานั้นเขาก็จะต้องมีความสำนึกของเขาเองในความหมายนั้นไม่ใช่เราไปคาดคั้น ว่าเธอต้องมารับใช้ฉันทีประมาณนี้ถ้าเป็นอย่างนั้นผมก็ใจว่า นั่นไม่ใช่การสร้างเงื่อนไขที่ดีเป็นสร้างเงื่อนไขให้คนอื่นทำเนี่ยครับต้องสร้างเงื่อนไขให้เราเป็นฝ่ายกระทำครับความหมายมันไม่ใช่อยู่ทางฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเพียงฝ่ายเดียวถ้ามีสามีสักคนหนึ่งจะตั้งจิตจะรับใช้ภรรยาก็โปรดเชื่อด้วยนะครับภรรยาก็จะเกิดจิตอยากรับใช้สามีขึ้นมาทันทีโดยไม่รู้เนื้อรู้ตัวเหมือนกันมันเป็นไปได้ยังไงครับที่ผู้หญิงคนหนึ่งจะอยู่ในสถานะที่สามีรับใช้แล้วเขาจะไม่อยากรับใช้สามีเขาไม่อยากให้สามีไม่มีอะครับจิตของมนุษย์เราเนี่ยมันแปลกนะครับถ้าใครให้กับเราเราอยากให้ ถ้าใครเอาจากเรา เราก็จะหวงแหน มีคนถามผมว่าถ้าทำอย่างนั้นมันก็รับใช้ไปทั้งชีวิตสิผมบอกคุณอย่ามองข้ามกฎธรรมชาติสิ จะมีมนุษย์หน้าไหนที่มันจะรับอยู่ฝ่ายเดียวได้ ไม่มีครับไม่มีถ้าเราไปอยู่กับเพื่อนคนไหนที่เขาให้เราเราก็อยากให้เขา นึกถึงภาพที่เรามีที่ทำงานแล้วเพื่อนคนหนึ่งมันซื้อของมาฝากเราทุกวันน่ะ มันมีหรือครับที่เราไม่อยากฝากเขาบ้างเนี่ย แต่ถ้าเพื่อนคนไหน มันรับแต่ของฝากอยู่ร่ำไปเรารู้สึกไม่อยากฝากเพื่อนคนนี้แล้วความรู้สึกว่าอยากฝากหรือไม่อยากฝากเพื่อนคนใดคนหนึ่งมันมาจากพฤติกรรมของเขาด้วยนะครับ คนไหนที่เป็นคนเห็นแก่ตัว เราก็รู้สึกว่าพอแล้วให้กับคนนี้มากแล้ว แต่คนที่เขาเป็นคนเสียสละ เรามีความรู้สึกอยากให้อยากให้อยากให้ พอรู้สึกอยากให้มันเป็นความรู้สึกอะไรบางอย่างที่มันเป็นปฏิสัมพันธ์นะครับให้จำไว้เถอะครับเวลามีความหมายเชิงความสัมพันธ์มันเป็นปฏิสัมพันธ์ ความหมายมันไม่จะอยู่ทางฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเพียงฝ่ายเดียว ถ้ามีสามีสักคนหนึ่งจะตั้งจิตจะรับใช้ภรรยาก็โปรดเชื่อด้วยนะครับ ภรรยาก็จะเกิดจิตอยากรับใช้สามีขึ้นมาทันทีโดยไม่รู้เนื้อรู้ตัวเหมือนกันมันเป็นไปได้ยังไงครับที่ผู้หญิงคนหนึ่งจะอยู่ในสถานะที่ถูกสามีรับใช้แล้วเขาจะไม่อยากรับใช้สามีเขาไม่อยากให้สามีไม่มีอะครับจิตของมนุษย์เราเนี่ยมันแปลกนะครับถ้าใครให้กับเราเราอยากให้ ถ้าใครเอาจากเรา เราก็จะหวงแหน ผมจึงบอกว่าจิตมนุษย์เนี่ยมันอยู่ในพื้นที่ครับ ถ้าเราทำจิตมนุษย์ให้ไปอยู่ในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่เช่นตลาดอย่างเงี้ยนะ ตลาดเป็นพื้นที่ของการเอาจากกันและกัน เราที่เป็นลูกค้าไปซื้อของที่ตลาดเราก็กลัวแม่ค้าจะขายของแพง เราก็เลยต้องต่อราคาเยอะๆไว้ ไม่เชื่อว่าแม่ค้าบอกราคาที่เป็นจริงไม่เชื่อว่าแม่ค้าจะบอกราคาที่ถูกต้องแม่ค้าต้องบอกราคาแพงเราจึงต่อ แม่ค้าก็คิดแบบเราเหมือนกันนะ ไอ้ลูกค้าที่มาซื้อของนี่มันเขี้ยว ต้องบอกแพงๆไว้ <laughs> บอกแพงๆไว้ถ้าอยากขาย10ก็บอก15หรือ20ไว้ เผื่อมันต่อใช่ไหมเผื่อมันต่อไอ้ความรู้สึกแบบนี้เป็นความรู้สึกที่เกิดขึ้นจากอะไรครับจากความรู้สึกกลัว เกรง นะครับเพราะเราอยู่กับคนที่เขาอยากได้จากเรา และความรู้สึกที่เราอยู่คนที่อยากได้จากเราเราจึงต้องระวังตัวไม่เช่นนั้นเราจะกลายมาเป็นเสีย และความรู้สึกกลัวจะเสียเนี่ยครับ มันเลยกลายเป็นพื้นที่ของความสูญเสียความไว้เนื้อเชื่อใจ แม้กระทั่งคำถามว่าจะรับใช้อยู่ฝ่ายเดียวมันจะไหวหรือก็เกิดขึ้นจากจิตกลัวที่จะเสียเปรียบ แต่ในพื้นที่ของการให้เนี่ยครับเช่นพื้นที่ของแม่กับลูก มีแม่คนไหนไหมครับ ที่กลัวว่าทำกับลูกแล้วจะเสียไม่มี ไม่มี นะครับแม่ไม่เคยคิดในสิ่งที่จะเป็นกำไรกับลูกเลย แม่มีความรู้สึกดีเป็นที่สุดที่จะได้ให้ลูกให้มากที่สุดให้มากที่สุด ลูกจะให้หรือไม่ให้นั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง ลึกๆกันนะครับ นั่นคือดวงจิตที่เป็นแม่ทีนี้ความหมายของความเป็นแม่เนี่ยครับมันจึงมีความหมายที่สำคัญนะครับแม้กระทั่งบางครั้งบางคราวแม่เหมือนกับจะต้องการอะไรจากลูกแต่จริงๆลึกๆมันสะท้อนกลับว่าแม่ไม่ได้ต้องการของนะ แม่ต้องการความรู้สึกที่ดีๆเพราะความรู้สึกดีๆมันหมายถึงลูกเป็นคนดี ลูกเป็นคนดีอย่างเงี้ยนะครับทีนี้ความหมายแบบนี้ผมเข้าใจว่ามันเป็นการเทียบเคียงความรู้สึกที่เราพูดถึง การให้การรับ ว่าถ้าเราให้นะครับและมีจิตคิดจะให้เนี่ยครับดังกรณีแม่ให้กับลูกเนี่ยนะครับ มันเป็นความหมายที่แม่จะไม่รู้สึกผิดหวัง แต่ที่แม่รู้สึกผิดหวังอยู่บ้างก็คือลูกไม่เป็นคนดีเท่านั้นเองใช่ไหม เราอยากให้เขาเป็นคนดีเราอยากแต่สุดท้ายและสิ่งที่มันเป็นความหมายแบบเป็นคนดีเนี่ยแม่จะเป็นผู้ที่มีความหมายที่สำคัญตรงนี้เพราะฉะนั้นในพื้นที่ของชีวิตเนี่ยครับอย่าทำพื้นที่ในใจของเราให้เป็นพื้นที่ตลาด เพราะถ้าเป็นพื้นที่ตลาดจะเป็นพื้นที่ของการต่อรอง น่าเศร้าเลยนะครับถ้าใครจะมาเป็นสามีภรรยาแล้วต้องใช้การต่อรองกันทั้งชีวิตเนี่ยใช่ไหมต้องต่อราคากันตลอดเวลาใช่ไหมโอ้มันแย่เลยอย่างนี้เพราะเราไม่มีความไว้เนื้อเชื่อใจกันเราจึงต้องต่อรองราคากันตลอดเวลา ที่สำคัญนะครับเมื่อเราอยู่ในพื้นที่ที่เราไม่มีอะไรเป็นสิ่งที่ต้องกลัวว่าใครจะมาฉกฉวยไปจากเราแล้วเนี่ยเรามีแต่ความรู้สึกที่ตั้งจิตมั่นคงว่าเกิดมาชาตินี้มิปรารถนาจะเบียดเบียนใคร เพราะฉะนั้นขอให้มีการพบกับเพื่อนมนุษย์โดยความหมายที่เราจะไม่เป็นศัตรูกันเถิด และความรู้สึกแบบนี้เรามีแต่มิตรภาพมีแต่ความรู้สึกในใจเพราะเขาจะปฏิบัติต่อผมเช่นไรผมก็จะไม่ปล่อยให้เกิดความรู้สึกขัดเคืองที่จะมองเขาเป็นปฏิปักษ์นะครับทีนี้ความรู้สึกแบบนี้มันมีพลานุภาพผมก็จะมีพลานุภาพมากการก้าวเดินไปแต่ละวันแต่ละวันแต่ละวันเราจึงพบความมหัศจรรย์ พบความมหัศจรรย์ ซึ่งอธิบายด้วยถ้อยคำยากมากแต่เกิดความรู้สึกได้ถึงความหมายที่เปลี่ยนไป สุดท้ายนะครับมันเป็นความหมายถึงจุดจุดหนึ่งที่ผมเกิดความรู้สึกมาโดยไม่ต้องใช้ความคิดปรุงแต่งอะไรมากเลยผมมีความรู้สึกได้ว่าเกิดมาไม่มีใครเป็นศัตรูเลย